เบิ่งคนประกอบพิธีพี่ เด็กๆสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับครับ
เอาเฮ็ดหยังพ่อผู้ใหญ่
โอ้ โอ้ยอย่างงานรายวันครับผม
โอ้ยรายวันเตี้ย
นี่รายวันหลังเสีย
เอางานเหมาเฮ็ดจังไดก่อนงานเหมา
งานเหมาครับนี่แหละงานเหมา งานเหมาก็จะใครเนี่ยตัว คุณเบิ่งงานเหมา ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ มาพอกับผมอีกนะครับกับบรรยากาศ ในตอนเช้านะครับในมื้อนี้ครับ
มึงมึงนอน
เอาไหมเอาไหม
ออกแล้วออกแล้วเบิ้ง
มื้อนี้ มาเป็นประธานในพิธีครับ ยกบ้านน้องไส้ <laughs> ยกบ้าน
มาบ่คือป่ะ
อืม
มันต้องเป็นดินสอป่ะ
ฝนตกน้อย
อืม
ภาษาพ่อแม่นไปตรวจงาน เมื่อกันหลังยางไวไว
งบประมาณอยู่ประมาณ ล้านสองครับนี่ล้านสอง เหมาล้านสองครับเดี๋ยวครับสร้างอันนี้แต่ว่าเขามาเฮ็ดนั่นให้เพิ่นก่อน ล้านสอง ใส่งบประมาณล้านสองครับ เบิ่งตาสร้างรถพุ่นเบิ่งตาระดับสร้างเขาพุ่น พุ่นน่ะ ยี่สิบสองเสาเอาคิดเบิ่งรถเบิ่งปันศาลาการประเรียนยังมา ปูนนี่เบิดอยู่ประมาณ เป็นแสน
เอามึงมาเห็น
เฮ็ดเองอันมื้อนี้บ่ได้จ้างคน ระดับสร้าง งานเหล็กซื่อมันยากหยังมันเป็นสร้างอยู่แล้ว
คนผู้เพื่อเคยมาสิมานำนะ
บ่บ่ได้อันนี้หมายว่ามาให้มาตั้งเสาตั้งหยังให้
แต่สร้างใจมาประเมินงานก่อนสิแล้วปล่อยผมมาเลย
ให้มาเฮ็ดเสาตั้งเสาก้นหลุมซื่อ ยกเสายกหยังแล้วขึ้นเหล็กขึ้นหยังเฮ็ดเอง ช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ค่อยดีมันก็เลยต้องเฮ็ดไปค่อยเฮ็ดค่อยทำไปซั่นละ เอ็มร้อยกินไปเอานี่ พี่ ไปด้วยเสียมันเสียยี่ห้อหยังโอ้ยบ่ได้บ่ได้มันผิดลิขสิทธิ์เขาบ่ได้บ่ได้ เออ ลงคลิปไปว่า ตัว โอ้เอานี่เป็นรัดข้อเลยติ ฮะหัวหน้าสร้าง เอาเป็นรัดข้อเลยตินั่นน่ะ นั่นนะ บักชุดนี้นะ
มีหน้าที่เสียมอย่างเดียว
บอกว่าเป็นรัดข้อเลยติ
พวกมันก่อน
โอ้ก็รัดข้อละ แต่ตีพัง โอ้
สามท่อนเน้นวะ สามท่อนเดียว
เบิ่งคนประกอบพิธีพี่ เด็กๆสวัสดีครับก่อน
ครับสวัสดีครับครับ
อันนั้นซื้อยังอ่ะ
กัดเดียว
อันนั้นเด็กชายกัดเบลอันนี้เด้
เด็กชาย เด็ก
อันนั้นเด้
ชายปัน
อันนี้เด้
เด็กชายพิจี
เออโอเค เด็กๆมายืนเป็นให้กำลังใจกับ ตาตา แล้วก็มาแล่นเล่นได้บัดนี้คันเฮ็ดแล้วแล้วมุ่งแล้วว่ามาเฮ็ดง่ายดอกแล่นเล่นได้นี่เลย
แปะ ข้ากันสั่น
สร้างศาลาหน่อยนี่เด็กน้อยเรียน สนามเด็กเรียน
เล่ เล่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 
ยังยังอีก เอาไปใช้อีก เดี๋ยว อืม ไปแล้วละสร้างกันเลย มันยาวหลายมันก็เฮ็ดยาก
บ่ยาก บ่ยากดอกเขาเฮ็ดเจอเพียงว่าจะขั้น ตายยังไงนี่ มันจะขึ้นยากบ่
ขึ้น
ไม่ ข้าวมันขามเสียขามหยังมันมัน เอา ต้องมาจับนี่นาที่แต้มแต้ม
ตีเลย พ่อก็ต้อนแล้ว
พอพอพอสวนได้แล้วก็ขีดเลยบัดนี้
มันเป็นน้ำกลมเออนั่นเลยอ้อมตอนนั้นมันบ่
แต่ว่าเสาดิกิ้งเกียกกิ้งเกียก
เออหูแล้วหูแล้ว
ปักนี่ เสียบล้นเฮ็ดเขียนนั่น
เฮ็ดไง
ตัวกลาง ตกหลุมนี่ กลางเสาหน้าหานะ
นะฮะ อะไรเขาเอามาอยู่ ไกลได้กงลุมละ ต่อเอา เอา จะได้ก้นหลุมแล้วครับพี่น้องบัดนี้
ไม่ครับ เอา
ฮะ เมื่อยสิ ได้ยังหลุมไปเลย โอ้ยหลุมแม่ตายตาย
ผมไงเนาะอะไรครับ
เงี้ยหลังละล้านกว่าบาทได้หลุมหลุมเดียวมันจะแล้วง่ายบ่ ผู้รับเหมาก็เก่งตายตั้งตัว นั่งค่อยๆก้น เอามันเป็นออกไปฮอดพูนหลุมแม่
นี่
นี่
นั่นละยี่ห้อนี้ละเพี้ยไว้
อันนี้ก็ออกเนี่ยเนี่ยตรงนี้ต้องออกพี่เด้
เออแล้วว่าเพี้ยตีนเสาซ้ำนี่กับพอ
เอาละ กดออกไปหลายพวดฟังนั่นนะ
เอาเพี้ยตีนแล้ว
ก้นหลุมแล้วครับบัดนี้
เงี้ยพยาบาลนี่ยกว่าตั้งเจริญหรือเพียงเนี่ย
เนาะ
นอกดาวไหมเห็นรถเคียนเขามาเดี๋ยวนี้
ย่านเฮ็ดนั่นแหละบ่ไอ้บ่ใหญ่บัดนี้เฮ็ดสองห้องซ้ำนี้ เนี่ย
ยกมาจะตั้งเลยกัน
สองห้องนี่สิเป็นสองชั้นแต่ว่าห้องนี่สิซ้ำนี้
เทแต่นั้นเทเทพื้นเนี่ยมันเสมอกันแล้วกันยก
เออยกมาเลย
ยกตั้งจุ๊บรถนะ ไม่ว่าเทข้านไว้เลยนะ
เท่านั้นแล้ว อันนี้มัน ศาลาการประเรียน เบิดปูพื้นอยู่ไม่น้อยเด้นั่นมันกระเบื้องนี่
งบด้านนี้มา จะไม่รอด
ล้านสองเหรอ ค่าสร้างอีกเด้ สร้างเงาเขาต้องกินด้วย เยี่ยมร้อยเบิดสี่ขวดแล้วเนาะ เอาขุดไปเรื่อย
เอาเฮ็ดหยังพ่อผู้ใหญ่
โอ้ โอ้ยอย่างงานอะไรวะครับผม
โอ้ยรายวันเตี้ย
โอ้ยงานหลังเกีย
เอางานเหมาเฮ็ดจังไดก่อนงานเหมา
งานเมาครับนี่แหละงานเมา งานเมาก็จะใครเนี่ยตัว คุณเบิ่งงานเมา
เดี๋ยวเท่าเมื่อยก่อนใจเย็น อันนี้งานเหมาเนาะแม่นงานรายวันคือมึงเนาะ โอ้ยงานเหมาผมคนยังไงมันก็บ่นั่นไปน้ำเขายักเทียเนี่ยบักตกตื่นเอาตื่นเอาหลุมใหญ่อุ้ม
มึงขุดหลุมหรือว่ามึงขุดสร้างนี่
มานาน โอ้ยจับเสียกขาด
เอาครับพี่น้องก็มาถึง ช่วงเลิกงานแล้วเด้อบ้าน นะครับ ผมก็ขุดเรียบร้อยแล้วมื้ออื่นก็สิยก ทำพิธีแก้เคล็ดเอา
ไปเอา เบียร์มาแม่ค้าแม่ค้า
แม่ค้าแม่ค้า
มานี่รู้บ่
แม่ค้าคนสวย
เอา
ตื่นตื่น
ครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนี่ยเด้อครับกดติดตาม ทีมงานพญแปกสร้างบ้านเฮ็ดเองครับทับสร้างครับน้องๆครับ
จูบมึงจ่าว่าเกาอยู่ดิ
เออครับไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็จะเริ่มกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็
มันได้ยินบ่ปานนั้นเนาะ
มืออื่นอีกต่อไปนะครับเบิ่งอีกคลิปนึงไปเรื่อย สวัสดีครับได้ไหมล่ะ
สวัสดีครับ